ความคิดของยุคหนึ่ง มันจะไปคิดตัดสินอีกยุคหนึ่งไม่ได้ อีกยุคหนึ่งก็จะไปมองอีกยุคหนึ่งไม่ได้ แต่ละคนจะมียุคสมัยของตนเอง มีสิ่งที่จำเป็นสำหรับตนเอง แต่ในยุคนี้ที่มันมีความขัดแย้งกันมากขึ้นเพราะอะไร เมื่อก่อนสิ่งเหล่านี้มันอยู่ในใจ แต่เดี๋ยวนี้มันออกมาในโซเชียลมีเดีย แต่ก่อนสิ่งเหล่านี้คนแต่ละเจนแต่ละเจนก็จะอยู่กับกลุ่มของตนเอง แล้วก็พูดคุยอยู่กับกลุ่มของตนเอง อย่างมากก็นินทากันไปนินทากันมา เด็กก็นินทาผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่นินทาเด็ก ไม่ได้ยินเสียงซึ่งกันและกัน แต่ยุคสมัยนี้เป็นเหมือนกับยุคสมัยที่เราเอาความคิดของคนแต่ละคนมากางให้เห็นกันง่ายๆ เพราะฉะนั้นมันจึงเกิดการปะทะกัน ทีนี้ในโลกใบนี้ทุกวันนี้เนี่ยความรู้เพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับ อย่างยุคสมัยก่อนย้อนกลับไป สองสามร้อย ปีก่อนเนี่ยกว่าโลกจะมีความรู้หนึ่งเท่าตัว ใช้เวลาเป็นร้อยร้อยปี กว่าโลกจะมีความรู้หนึ่งเท่านะ แต่ปัจจุบันนี้ใช้เวลาเพียงแค่ สองถึงสาม ปีเท่านั้นเอง โลกจะมีความรู้เพิ่มขึ้นหนึ่งเท่าตัวเสมอ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าความรู้ในโลกใบใหม่เนี่ยไม่จำเป็นต้องอาศัยการท่องจำ ถ้าคุณไปบอกสอนให้เด็กคิดเลข เด็กก็จะถามว่าคิดทำไม ในเมื่อมันมีเครื่องคิดเลข คิดทำไม ในเมื่อมันมีเครื่องคิดเลข ทำไมจะต้องจำในเมื่อมันมี Google ทำไมมันต้องจำในเมื่อมันมีทุกอย่าง สมัยก่อนเนี่ยเวลาที่เราสวดมนต์เนี่ยทราบไหมครับว่าเราสวดมนต์กันเพราะอะไร ตั้งแต่สมัยพุทธกาลเนี่ยสวดมนต์เพราะเป็นการทรงจำคำสอน คำสอนหายากมากนะครับ เมื่อก่อนความรู้เป็นของหายากมาก เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ความรู้ล้นทะลัก เพราะฉะนั้นสมัยนี้จึงไม่มีความจำเป็นต้องจำ เพราะความรู้มันเยอะมาก แต่สมัยนี้ skill ในการคัดกรองข้อมูล skill ในการวิเคราะห์เป็นสิ่งที่จำเป็นมากขึ้น จำเป็นมากกว่าสมัยก่อน เพราะสมัยก่อนนี่เราเน้นจำ เพราะข้อมูลมันหายาก ไม่ต้องวิเคราะห์เยอะ เพราะข้อมูลมันมีน้อย แต่สมัยนี้มันมีข้อมูลเยอะแยะเต็มไปหมด ปัญหาคืออะไรครับ เราคิดว่าพอมันมีข้อมูลเยอะ มนุษย์จะสามัคคีกันเยอะขึ้นไหมอ่า เราคิดว่าจะสามัคคีกันเยอะขึ้นไหม เราคิดว่าสมมุตินะครับ สมมุติว่าเรามีความเชื่อที่ไม่ตรงกัน เช่นเรื่องผี สมมุติว่ามีฝั่งนี้เชื่อว่าผีมีจริง ฝั่งนี้เชื่อว่าผีไม่มีจริง คนที่เชื่อว่าผีมีจริงนี่ควรไปหาข้อมูลว่าผีไม่มีจริง หรือหาข้อมูลมา support ตัวเองว่าผีมีจริง ควรจะหาข้อมูลแบบไหน เราควรจะหาข้อมูลมาหักล้างความเชื่อตัวเรานะ จริงๆแล้วในในเชิงที่ที่เป็นเชิงของปัญญาเนี่ย คือถ้าคนมีปัญญาเนี่ย เวลาเราเชื่ออะไรมากๆ แล้วมีอีกฝ่ายหนึ่งไม่เชื่อเหมือนเรา เราต้องไปรู้ว่าทำไมเขาถึงคิดอย่างนั้น ทำไมเขาไม่คิดเหมือนเรา อันนี้คือทำให้เราฉลาดมากขึ้น ถ้าเป็นมีวุฒิภาวะจะต้องทำแบบนี้ เช่นสมมุติว่าเราเชื่อว่าต่อไปมี เอ ไอ เข้ามา อย่างตอนนี้เขาเถียงกัน มีอยู่สองสาย สายหนึ่งบอกว่ามี เอ ไอ เข้ามา มนุษย์ก็จะมีอาชีพใหม่ๆมากขึ้น คนก็จะตกงานน้อย เพราะมันมีอาชีพใหม่เข้ามาที่ไม่เคยมีมาก่อน อีกสายหนึ่งบอกว่า เอ ไอ ก็จะมาแย่งงานทั้งหมด อันนี้คุณคิดว่าเป็นแบบไหน ถ้ามี เอ ไอ เข้ามามนุษย์จะตกงานหรือ หรือมนุษย์ก็มีอาชีพใหม่ๆเข้ามา แต่คิดแบบไหนไม่สำคัญ แต่เราต้องไปดูฐานความเชื่อของคนที่คิดต่างกับเรา ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ถ้าเราหาความรู้แบบนี้นะครับ เราจะฉลาดมากขึ้น แล้วก็จะเปิดกว้างเรียนรู้ความคิดผู้อื่นมากขึ้น แต่มนุษย์ไม่ได้เป็นอย่างนั้น มนุษย์ส่วนใหญ่เต็มไปด้วยกิเลส คือมนุษย์ส่วนใหญ่แม้ว่ามีความเชื่อเยอะก็จริง แต่เราจะพยายามหาความรู้มา support ความเชื่อตัวเอง ให้มันมีความหนักแน่นมากขึ้น เพราะฉะนั้นคนที่เชื่อว่าผีมีจริง พอความรู้มันเยอะๆ เขาจะหาความรู้ทุกอย่างที่มา support ว่าผีมีจริง ส่วนคนที่บอกว่าผีไม่มีจริง ผีเป็นเรื่องงมงาย ก็จะหาความรู้ทุกอย่างที่มา support ว่าผีไม่มีจริง สมมติเราดูรายการอะไรก็จะดูรายการที่หักล้างว่าผีไม่มีจริง อันนี้ถ้าเขาไม่เชื่อนะครับ ส่วนคนที่ความจริงมันน่าจะดูสิ่งที่ตรงกันข้าม เพราะฉะนั้นมนุษย์จึงมีความขัดแย้งทางความคิดกันมากขึ้นมากขึ้น